G P X.
คุณเคยได้ยินคำนี้กันไหม คลาสสิกไม่มีวันตาย ใช่ เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความคลาสสิกจะยังคงอยู่กับเราเสมอ เหมือนกับวันนี้ที่เราอยากชวนให้คุณร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตำนานบทใหม่กับ New Legend หนึ่งห้าศูนย์ Fi The Original Never Die โฉมใหม่ สไตล์คลาสสิก กับ New Legend หนึ่งห้าศูนย์ Fi The Original Never Die เต็มอารมณ์ความคลาสสิกแห่งสายพันธุ์ตำนานมากยิ่งขึ้น กับการกลับมาพร้อมการอัปเกรดเทคโนโลยี และขุมพลังใหม่ที่ให้ความพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิม New Legend หนึ่งห้าศูนย์ Fi มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ เทคโนโลยีแบบหัวฉีด GPX Fi จากแบรนด์ Delphi อเมริกา ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ พร้อมระบบเกียร์ หก สปีด ที่จะทำให้คุณเร้าใจในทุกการเดินทาง อัปเกรดกันต่อกับระบบส่องสว่างทั้งไฟหน้าและไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ด้านหน้ามีไฟ Daytime Running Light พร้อมติดตั้งไฟฉุกเฉินมาให้ สว่างคมชัดในทุกช่วงเวลา อัปเกรดเรือนไมล์สู่เทคโนโลยี Full Digital แอล ซี ดี Meter ในดีไซน์คลาสสิกทรงกลม ที่ผสมผสานความทันสมัยกับการออกแบบมาให้มีสีสัน คมชัด พร้อมมาตรวัดบอกข้อมูลอย่างครบครัน control ง่ายในทุกเส้นทาง ด้วยแฮนด์บาร์ใหม่ที่ออกแบบมาให้มีองศาที่ควบคุมได้สบายในการขับขี่ มาพร้อมตุ๊กตาแฮนด์เอกลักษณ์เฉพาะตัวกับสัญลักษณ์รูปตัว L ประจำสายพันธุ์ตำนาน Legend ถังน้ำมันทรงคลาสสิกขนาด สิบสอง ลิตร ที่ออกแบบมาให้มีส่วนเว้าหลบเข่า เพื่อความกระชับของท่านั่งในการขับขี่ พร้อมติดตั้งโลโก้สติกเกอร์แบบ ที ดี Emblem ที่บริเวณข้างถัง เพิ่มอารมณ์ความพรีเมียมขึ้นอีกขั้น เบาะนั่งยาวทรงคลาสสิกในสัมผัสที่นั่งสบาย พร้อมเสริมดีไซน์ด้วยโลโก้ Legend เอกลักษณ์แบบฉบับสายพันธุ์ตำนาน ท่อไอเสียดีไซน์สุดคลาสสิกทรงเมกะโฟน เพิ่ม detail เสริมความเท่ ด้วยการออกแบบมาให้ปลาย rivet เป็นสี anodized silver อัปเกรดระบบกันสั่นสะเทือน ด้วยโช้คอัพหน้าแบบหัวกลับ upside down และโช้คอัพหลังสปริงคู่จากแบรนด์ วาย เอส เอส แบบแก๊สกระบอก สอง ชั้น สามารถปรับระยะ preload ได้ โดยการปรับแบบเกลียว หรือที่เรียกว่าระบบ Threaded Spring Preload เพิ่มความนุ่มนวลในทุกเส้นทางมากยิ่งขึ้น ขับเคลื่อนด้วยโซ่คุณภาพจากแบรนด์โซ่ชั้นนำสัญชาติญี่ปุ่น อาร์ เค ที่ขนาด สี่สองแปด แบบมี O-ring ระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกที่ขนาดจานดิส สองร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ให้คุณมั่นใจในทุกการขับขี่ New Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ Fi มีให้เลือกด้วยกันถึง สาม เฉดสีพิเศษ ได้แก่ Silver Space เฉดสีเทา Black Phoenix เฉดสีดำเงา Matte Black Phoenix เฉดสีดำด้าน ในราคาเปิดตัวแนะนำขายเพียง ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ให้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษช่วงเปิดตัว เฉพาะจองผ่านช่องทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี เอ็กซ์ ไทยแลนด์ ดอท คอม
G P X.